นี่ผมมาสองห่อ ไป แล้วพรุ่งนี้สงสัยน่าจะได้หยุดนะ สงบไปแล้ว สงบแล้ว
อันนี้ต้องไปส่งไหมครับ
เดี๋ยวเขามารับเอง
อ๋อเดี๋ยวมารับเอง
เขามารับ แต่ก่อนไปส่งเขาเดี๋ยวจะเขามารับ
ครับ เพราะว่าเราทำกันสองคนเนาะ โอ้โหผมชอบใจสีน้ำยำมากเลยยำสีสวยมากเลยครับ
อันนี้เขาชอบกินแบบนี้ครับแม่ค้า
นะ
มันจะมีโน้ตอย่างเงี้ยจะเปียกหมดแล้วค่ะ เลยค่ะ
พอฝนหยุดเนี่ยลูกค้าก็เริ่มทยอยมาเดินแล้วนะครับ
แต่ร้านนี้นะคะเดี๋ยวหนูไป
อย่าลืมนะครับ ฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านอรอุมายำแซ่บหรือแอดยำออนไลน์ พิกัดก็อยู่ตลาดดีดีแลนด์นะครับ หรือ search ใน Google Map จะขึ้นคำว่าตลาดดีๆเนาะ
ค่ะ เรามาหานี่
มา ลองลิ้มชิมรสกันได้แต่เท่าที่แอดสังเกตเนี่ย
ไม่บอก
ต้องเด็ดแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ลูกค้าประจำเนี่ย
60 ค่ะขอบคุณค่ะ
มาสั่งทีหนึ่งชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
จัดร้านไม่เสร็จเลยค่ะ
เนาะ
ลูกค้ามา
ถือว่าปังมากนะครับ นี่ลูกค้าก็เป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดเนาะ
ค่ะ เป็นยำมาม่า
แล้วก็ใครอยากได้น้ำยำสูตรดั้งเดิมสูตรล้าแล้วก็ น้ำยำแซ่บก็สามารถติดต่อได้นะครับเดี๋ยวแอดจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้ ก็โทรมาสั่งกันได้ก็ส่งทั่วราชอาณาจักรนะครับยกเว้นดาวอังคารนะครับ ก็ไกลไปนิดเนาะ
ค่ะ
น้ำยำสุดยอดมากครับนี่ อันนี้เท่าไหร่เอ่ย
50 บาท
50 บาทนะครับ basic เลยเนี่ยก็50 บาทก็จะมียำรวมมิตรยำวุ้นเส้นรวมมิตรยำมาม่ารวมมิตรยำเส้นแก้วรวมมิตรเนาะ ถ้าเป็นยำทะเลก็จะ60ยำวุ้นเส้นทะเล60ยำมาม่าทะเล60ยำเส้นแก้วทะเล60นะครับ
ค่ะ
ยำหมูยอ60ไข่เยี่ยวม้าเนี่ยก็50เท่านั้นยำแซลมอนเนี่ย100 บาท ยัง100 บาทอยู่นะ ตอนนี้แซลมอนก็ขึ้นกันแบบ
ใช่ค่ะขึ้นมากเลยค่ะ
ครับ
จ่ายตังค์ดีกว่า ได้แล้วได้แล้วค่ะอ๋อได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวขอชมความแซ่บหน่อยครับนี่
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคก็ฝากกันไว้นะครับกับร้าน @yumonline คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ